วันนี้นะคะ ไปได้ไอ้นั่นมา เขาเอิ้นว่าไอ้ขาหมูบ่ ไปซื้อมาจากบิ๊กซีเนาะ ห้องแคบๆค่ะ มันก็เฮ็ดกับข้าวตอนมันอั่นควันระอุ มันเฮ็ดบ่ได้ มันถ่ายบ่ได้ เพราะควันมันระอุ เพราะว่าอยู่ในคอนโดห้องแคบๆ เดี๋ยวจ้ะเพื่อนๆ ต้มยำของข้อย มาเด้อมากินอาหารนำกัน อาหารเช้า ตีนหมูค่ะ ต้มให้ มักเผ็ด อืม เปรี้ยวจัดจ้าน
ที่ซีเรียนะครับยังคง
นี่ค่ะลูกโดดเฮ็ดน้อยๆใส่ลงไปแก้เลี่ยน
ปฏิบัติการในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะยุติลงสำหรับภารกิจในการค้นหาผู้รอดชีวิต
กล่องก็บ่มีขา
แต่ว่าในพื้นที่ซีเรียนะ
จับเอา
พื้นที่ส่วนใหญ่ที่
มาเบิ่งแหน่พี่น้อง
ไหวรอบนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกลุ่มกบฏ
มักซดน้ำเห็นบ่
ประเทศทำให้การช่วยเหลือเป็นไป
แป๊บเดียวบกแล้ว
และมีอุปสรรคมากพอสมควร
ใส่บักขามค่ะ มันอัน
ผู้เสียชีวิตทั้ง
มีบักขามก็ใส่บักขาม
จากเหตุแผ่นดินไหวรอบล่าสุดเที่ยวนี้นะครับมากกว่า สี่หมื่นหกพัน คนเข้าไปแล้วแต่ว่าท่ามกลาง
อืม
เสียก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ตีนหมู
ในเป็นบางช่วงบางเวลานะครับ
เดี๋ยวสิแทะให้เบิ่ง
เจ้าหน้าที่ยัง
มามากินต้มยำ
ผู้รอดชีวิตจาก
เปลี่ยนมั่ง
อาคารในบางส่วน
ให้เบิ่งเด้อ
เดียวกันเด็กหรือว่าทารกที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแล
อืม เปื่อยกำลังพอดี
ที่ยังคงมีชีวิตอยู่แล้วนะครับ
แซ่บจนเลียไม้เลียมือ
ที่คลอดระหว่างเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่ซีเรียตั้งแต่เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
ครอบครัวของเด็กก็มารับไปเลี้ยงดูแลต่อแล้วหลังจากเจ้าหน้าที่
โอเคค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ Ann ก็สิขอลาไปก่อน เพราะว่าสินั่งแทะตีนหมูก่อน นี่ล่ะกับข้าว มีอันหอยดองอยู่จ้ะ ขี้คร้านเอาผักออกมา พอได้กินอันนี้แล้วก็เลยขี้คร้านไปหยิบผัก
ในประเทศซีเรีย
มาเด้อกินข้าวนำกันข้าวเช้านี้